เอาญาติแล้ว ไปไหน อืม อืม อึบครับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอาทีละตัวเอาทีละตัวโอเค โอเคโอเคทีละตัว เดี๋ยวให้ลูกแมวก่อน แม่แมวตัวนี้บ่ถือกันนะครับกับลูกตอนเนี้ยแปลก คลอดมาแต่ก็บ่ถือกัน เอาเด้อ มา ขึ้นบันไดไป โอเคเอามานี่มา นี่ อ่ะ มา ลงมา อืม อ่ะ นี่แหละครับต้องเอาอาหารมาให้บนหลังคาเลยครับ โอ้รู้สึกว่าสิถ่ายติดบ้านคนบ่เนี่ยบ่เป็นหยังเนาะ หวังว่าไม่ผิดกฎชุมชนนะครับ ที่ผมบ่ได้ให้อาหารหลายก็เพราะว่ามันเก็บยากครับพี่น้อง น้องแมวเพิ่นกินแล้วมันก็กระโดดขึ้นไป มันมันก็สิเลอะหลังคาครับ แย่คุณแม่ ตอนนี้คุณแม่อยู่ด้านล่างอะหิวนะ คุณแม่เนี่ยต้องกินปลาสดครับ ชีวิต อยู่บนหลังคาเนาะ ขนาดอยู่โดนขนาดนี้ก็ยังบ่ทันคุ้นคนอยู่ครับพี่น้อง เดินลงมากินข้าวนี่ ยอมบ่เหลือตนเด้อเนี่ย เป็นคนรักสัตว์เด้อนี่ครับ